สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงการสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับลุงการอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดว่างหันนั่นหลุดเนาะลุงการเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็
แม่น อืม
แก้มือใหม่เนาะคุณลุงเนาะ
วันนี้ลองใหม่
มารอบนี้ก็ได้ยินว่าลุงการนี่ฝันค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของลุงการสิเป็นจั่งใดก็ ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจั่งใดคุณลุงรอบนี้ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าได้ไป หาถ่ายคลิปกับพวกกับอันจ่าป้อ
โอ้
จะได้จึงฮู้จักฝันว่าไปกับเพิ่น
โอ้ ค่ะค่ะโอ้ยฝันว่าได้ไปถ่ายคลิปกับจ่าป้อว่าซั่นโอ้เป็นจั่งใดต่อคุณลุงบัด
อืม ไปสามคน
ค่ะ
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
อื
ไปถ่ายนำกัน
ม ไปแนวใดไปไปแบบใดคุณลุงเว้าให้ฟังให้ละเอียดแหน่
ขึ้นขึ้นรถตู้ไปก็ไปหาถ่ายนี่ล่ะถ่ายเลขนี่ล่ะ
โอ้ถ่ายเอาความฝันจั่งซี้ล่ะ
เออถ่ายจั่งซี้ล่ะ
อืม ผู้ชายอีกผู้หนึ่งนั่นเป็นผู้ใดจักเพิ่นบ่
บ่บ่รู้จัก
เฒ่าปานใดลุงการ
บ้านเฒ่าดอกประมาณ สามสิบกว่าๆนี่ล่ะ
โอ้สามสิบกว่าปี เว้าง่ายๆว่าลุงการนี่ฝันว่าได้ไปถ่ายคลิปกับจ่าป้อก็คือตัวแอดเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น แม่น
ไปรถตู้
ไปรถตู้ ไปกันหลายคนอยู่แต่ว่า เวลาลงไปแยกไปถ่ายก็ไปสามคน
โอ้เวลาแยกไปถ่ายคลิปนี่คือไปสามคน
ไปสามคน
อืมค่ะ ผู้ชายนั่นลุงจักเพิ่นบ่
บ่
คนวางสามสิบกว่าปี
แม่น
อืมค่ะค่ะ บาดนี้ในความฝันไปจั่งใดไปถ่ายคลิปแบบจั่งใด
ไปถ่ายแบบนี่ล่ะถ่ายแบบไปถ่ายเอาเลขเอาหยังจั่งซี้ล่ะ
โอ้ไปหาเอาเลขว่าซั่นซะ
เออไปหานำหมู่เขาเจ้า
โอ้
เพิ่นพาไปเพิ่นพาไปก็ไปนำเพิ่น
บาดนี้ในความ โอ้ พายกระเป๋านำก้นเลย
พายกระเป๋านำเพิ่นถือขากล้องแบบอันนี้โอ้ตายว่ะ
โอ้ โอ้
จะได้ฝันแนวนี้บ่เคยฝัน
ยค่ะค่ะ ว้าย
อือ
ฝันแนวนี้ก็เข้าท่าอยู่เดะเนาะคุณลุงเนาะ
แม่น
โอ้ค่ะบาดนี้ฝันแนวนี้นี่คุณลุงนี่คิดว่าสิมาลักษณะใดตัวเลข
ว่าสิเอาแบบว่า สามหก
สามหก
สามหกหกสาม
อืมสามหกหกสาม คือสามนี่ก็คือ ไปถ่ายคลิปนำกันนี่มันมีสามคนบ่คุณลุง
แม่น มีสามคน
หกเด้คุณลุงบัด
หกนี่
หกนี่เป็นหกนามผู้ชายบ่
แม่น
อืม
ชายสอง
ค่ะก็เลยเอาหกสาม
เอาหกสาม
หรือว่าผู้ชายสองคนก็หกหกสามก็ได้เนาะคุณลุงเนาะ
แม่น อย่าลืมหันเลขอันเลขหกหันหัวเลขหกขึ้นนำไปเด้อครับ
โอ้เลขหกกับเลขเก้านี่มันตัวเดียวกันเนาะคุณลุงเนาะ
แม่น
บาดนี้ในความฝันพ่อ พายกระเป๋ายางนำก้นแอดแล้วไปจั่งใดต่อคุณลุงบาด
ไปเรื่อยๆ
เขาพาไปไสแหน่
ไปหลายหม้องอยู่
โอ
แต่บ่รู้จักว่าพาไปไส
้ มีรถตู้ไปพร้อม
มีรถตู้
อืมแต่ว่าในความฝันนั่นไปนำกันหลายคน
ไปหลายคนอยู่
แต่ว่า
แต่ว่าลงลงสามคน
ค่ะบัดลงจากรถแล้วสามคนแค่นั้น
แม่น
อืมค่ะค่ะค่ะ ตีเป็นตัวเลขให้หกสามสามหก
แม่น
หรือมักสามตัวก็หกหกสามเนาะคุณลุงเนาะโอ้ค่ะค่ะฝันฝันหลายมื้อแล้วบ่ลุงการ
แม่น ฝันเมื่อวานนี้
โอ้ฝันเมื่อวานค่ะท่านผู้ชมก็ซ้ำว่าฝันต่องวดเนาะ
อืม แม่น
คุณลุงเนาะ คันฝันเห็นจ่าป้อนี่อายุจ่าป้อก็สามสิบหกปีค่ะท่านผู้ชมสามสิบหกปีเนาะค่ะเนาะก็มาตรงกับ ตัวเลขของลุงการที่ตีจากความฝันนำเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ไปก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ แอดเองก็เกิดพศสองห้าสามหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าสามหนึ่งค่ะจังไดก็ให้ ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะลุงการเนาะ
แม่น
เพราะว่า ลุงการนี่เพิ่นก็ฝันว่าได้ไปหาตัวเลข กับจ่าป้อว่าซั่นท่านผู้ชม
แม่นไปสามคน
ไปสามคนในความฝันค่ะ ก็จังไดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะลุงการเนาะ บัดนี้ลุงการนี่อายุเท่าใดลุงการ
อายุห้าสิบสี่ปี
โอ้ห้าสิบสี่ปีเนาะค่ะเนาะอายุของลุงการห้าสิบสี่ปี อายุจ่าป้อสามสิบหกปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเกิดพศสองห้าสามหนึ่งค่ะ บาดนี้ บ่ได้ฝันว่าไปหาปูหาปลาอีกบ่ลุงการ
บ่บ่บ่ได้ฝัน
แต่เก่าคันลุงการเพิ่นฝันว่าได้ไปจับปลานี่แม่นเด้ค่ะท่านผู้ชม คือรอบก่อนน่ะเนาะลุงการเนาะฝันว่าได้ไปจับปลาขอนเนาะ
แม่น
ตัวเลขนี่ก็เต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชม คือในคลิปก่อนหน้านั้นอีกก็ฝันว่าได้ไปตึกแหเนาะ
อืม
ลุงการเนาะก็ได้ปลาตัวบักใหญ่ ตัวเลขตีออกมาก็เต็มๆอีกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ารอบนี้นี่ฝันว่าได้ไปหาตัวเลขแนวทางกับแอดเองเนาะกับจ่าป้อว่าซั่นจั่งใดก็ให้
อืม มันมัน เบิ่งว่าสิแม่นบ่
ค่ะก็รอชมรอลุ้นนำกันเนาะลุงการเนาะค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะลุงการเนาะตัวเลขก็มีหลุดมี
แม่น แม่น
มีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดาเนาะคุณลุงเนาะ
แม่นของธรรมดา
ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำลุงการอีกเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ ขอบคุณลุงการเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าฝันต่องวดเนาะคุณลุงเนาะเพราะว่าฝันเมื่อคืนวานเนาะ
แม่น ฝันขึ้นว่า
ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณลุงการอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงการเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหกสามเก้าสามค่ะอายุของลุงการนี่ห้าสิบสี่ปีค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่ลุงการนี่เพิ่นฝันว่า ได้ไป หาตัวเลขกับจ่าป้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปหาตัวเลข นำว่าซั่นขี่รถตู้ไปนำเลยค่ะท่านผู้ชมไปกันหลายคน แต่ว่าบัดลงจากรถเห็นแต่ โตจ่าป้อเองเนาะค่ะเนาะกับลุงการแล้วก็กับผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุประมาณสามสิบกว่าปีลุงการเพิ่นว่านี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของลุงการที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของลุงการในรอบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าฝันต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันคืนวานนั่นลุงการเพิ่นว่าจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงการเนาะค่ะเนาะคันมักกะจัดค่ะท่านผู้ชมคันขัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อเองก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีใส่ปีใหม่ไทยค่ะโชคดีใส่สงกรานต์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคหมานกับตัวเลขของลุงการหกสามค่ะท่านผู้ชมแต่ลุงการเพิ่นว่าที่สำคัญนี่เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันก็อย่าลืมกัน เก้าสามไว้นำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ